สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า ทางธนาคารธกสแจ้งข่าวดี ก็นำมาบอกมากล่าวท่านผู้ชมทางบ้านให้รับรู้รับทราบครับ ขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเพจ Facebook ธกส บี เอ เอ ซี Thailand ซึ่งเป็น Facebook ของธนาคารธกสขึ้นข่าววันนี้ครับ ชมและฟังรายละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ จะอ่านให้ฟังพร้อมอธิบายไปด้วย ก็คือธกสเขามีการแจกรางวัลนะ ก็คนที่มีไลน์ส่วนตัวนะครับ แล้วก็เป็นเพื่อนทางไลน์กับธนาคารธกส สามารถร่วมกิจกรรมนี้ได้ ใครมีไลน์ส่วนตัวแต่ยังไม่เป็นเพื่อนทางไลน์กับธนาคารธกส สามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้ด้วยการเพิ่มเพื่อนด้วย ไอ ดี ไลน์นะครับ เพิ่มเพื่อนด้วย ไอ ดี ไลน์ กดค้นหา ไอ ดี ไลน์ พิมพ์คำว่า แอท บี เอ ซี Family นะครับ ก็เพิ่มเพื่อน หลังจากนั้นก็เข้าไปกดแชทในไลน์นะครับ จากนั้นก็ร่วมกิจกรรมนี้ได้นะครับ โดยกิจกรรมเขาให้ตอบคำถามนะครับ เขาให้ตอบคำถามว่าโครงการชำระดัมีโชคเนี่ยดีต่อใจคุณยังไงนะ ตอบคำถามในไลน์นะครับ ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลโกโก้นิปสี่กระปุก เขาจะให้สิบรางวัลนะครับ ร่วมกิจกรรมได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม หกเก้า เท่านั้นนะครับ เงื่อนไขอื่นๆเป็นไปตามที่ธนาคารธกสกำหนดนะครับ วิธีการร่วมกิจกรรมครับ หนึ่ง แอดไลน์ธนาคารธกสครับ ก็คือเพิ่มเพื่อนทางไลน์ใครเป็นใครเป็นเพื่อนทางไลน์อยู่แล้วก็ผ่านขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับ ขั้นตอนที่สอง พิมพ์คำว่าร่วมกิจกรรมที่หน้าแชทในไลน์นะครับ ขั้นตอนที่สามกดเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยนะครับ เงื่อนไขการร่วมกิจกรรมนะครับ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมต้องเป็นเพื่อนทางไลน์กับไลน์ธนาคารธกสและไม่ทำการบล็อกตลอดระยะเวลาที่มีกิจกรรมดังกล่าว ระยะเวลาร่วมกิจกรรมตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม หกเก้า ประกาศรายชื่อผู้โชคดี สิบ รางวัล รางวัลละหนึ่งท่านในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า ประกาศทางไลน์ที่เราเป็นเพื่อนกับธนาคารธกสนี่แหละครับ คณะกรรมการจะทำการคัดเลือกและตัดสินจากผู้เข้าร่วมกิจกรรมที่ที่ปฏิบัติถูกตามกฎกติกาที่ระบุไว้อย่างถูกต้องเท่านั้น หลังประกาศผลทีมงานจะจัดส่งของรางวัลให้ผู้โชคดีผ่านทางไปรษณีย์ตามชื่อที่อยู่ที่แจ้งมาตอนร่วมกิจกรรมนะครับ การกดปุ่มยอมรับหรือการที่ท่านตอบแบบสอบถาม ถือว่าท่านได้อ่านเข้าใจและยอมรับในกติกาและเงื่อนไขที่กำหนดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเป็นการให้ความยินยอมแก่ธนาคารในการเก็บข้อมูล รวบรวมนำข้อมูลของท่านไปใช้ประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ของธนาคาร ธนาคารมีนโยบายรักษาข้อมูลลูกค้าให้ปลอดภัย ข้อมูลที่กรอกจะปกปิดเป็นความลับ ธนาคารจะเก็บข้อมูลของลูกค้าเป็นเวลา สิบ ปี หลังจากลูกค้าเลิกใช้ผลิตภัณฑ์และบริการของธนาคารลูกค้าจะสามารถถอนความยินยอมที่ธกส Call Center โทร ศูนย์ส อง ห้า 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 ศูนย์ ห้า ห้า หรือติดต่อที่สาขาของธนาคาร แบบสอบถามอาจมีเปลี่ยนแปลงตามช่วงเวลาเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันมากที่สุด รางวัลหนึ่งท่านต่อหนึ่งสิทธิ์นะครับตลอดระยะเวลาของกิจกรรม ผู้ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเท่านั้นนะครับจึงจะมีสิทธิ์ได้รับรางวัลนะครับไม่สามารถแลกเปลี่ยนรางวัลเป็นเงินสดทุกกรณี และของรางวัลไม่สามารถเปลี่ยนมือหรือโอนให้ผู้อื่น ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขของกิจกรรมนี้โดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้าคำตัดสินของธนาคารและทีมงานจัดกิจกรรมนี้ถือเป็นสิทธิ์ขาดและสิ้นสุดนะครับ ทั้งหมดก็เป็นข่าวดีที่ธนาคารธกสแจ้งมาวันนี้นำมาบอกมากล่าวท่านผู้ชมทางบ้านครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ